สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวพามาเที่ยวสวนอินทผลัมนะคะ ดูสิคะจันใหญ่ๆนะคะ จันใหญ่ๆ หนักหลายกิโลเลยนะคะ ขายแค่ 350 บาทค่ะ แต่นี่ยังไม่เหลืองเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ถึงฤดูกาลจริงๆนะคะ ต้องเป็นเดือนกรกฎานะคะ ประมาณกลางเดือนนะคะ ไปเที่ยวสวนอินทผลัมกันค่ะ วันนี้เรามากับเพื่อนๆของเรานะคะ
ที่นี่คือศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ บ้านสวนจันทามีนา and การ์เด้น at อุดรธานีนะคะ จะเป็นเกษตรที่เน้นปลูกด้วยอินทรีย์นะคะ แบบอินทรีย์ ใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะคะ มีหลากหลายผลิตภัณฑ์จากฟาร์มนะคะ จากฟาร์มของที่นี่นะคะ เน้นอินทรีย์วัตถุนะคะ มีทั้งพืชทั้ง สัตว์นะคะ
อันนี้ลูกเบริ่มเลย ลูกเบริ่มเลย
อันนี้คือเฮา อันก็มันสิได้หน่วยใหญ่นะคะเพราะว่า
เพราะว่า
เฮาเอาไว้อันจันละบ่หลายเส้น
อ๋อ
จันนี่35ค่ะ
จันนี่35 เซนบ่คะอ๋อเขานับจันนะบ่ค่ะ
อันจันหนึ่งนี่ถ้าเพิ่นว่าคันอยากได้หน่วยใหญ่ให้เอา35เส้น
โอ้ค่ะ
มันจันนี่ก็เลยประมาณ38นี่ล่ะ
ค่ะ โอ้38 เซนเหรอติค่ะ
จ้าบัดนี้อัน เหมือนมันก็เกิดความงกน้ำเนาะที่
ค่ะ
จันซุ่มนั้น60เซนก็มีก็เลยบ่รู้ใหญ่ปานใด
โอ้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  ต้องเลือกไว้นะคะเนาะอืม
อันนี้มัน จ้า นี่ เพราะว่าที่เพิ่นมีประสบการณ์เพิ่นแนะนำนะเพิ่นว่าบ่ให้
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวถ่ายกล้องหนามจัง
ถ้าอยากเอาหน่วย
ค่ะ
รอ
ใหญ่บ่ให้หลายเสียน
โอ้ค่ะบ่ให้เพราะว่ามันเลี้ยงบ่ทันเนาะ
จ้า
อืมแล้วก็แบกมันแย่งอาหารกันเนาะ สาวๆแอบแย่งกันถ่ายรูปด้วยนะคะ
มีตอม
คุณนะอุ้ย อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
บังทาง
แถมเอาแม่
สวยจังเลยอ่ะผู้ชายอะไรเนี่ยสวยจังเลยเนี่ย เออ ผู้ชายอะไรโคตรสวยเลยอ่ะ
อัน3 โลกว่าอยู่ค่ะ
อินทผลัม เป็นทลายเอ้ยเป็น ทลายหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ เป็นพวงพวงเลยนะคะ มาชิมกันค่ะ
เพราะมันสวนใหญ่เฮาเฮ็ดแบบ
6 ปีนี่ 6 ปี
เต็ม หกค่ะหก
6 ปีเพราะว่าปลูกอันนั่นน้อยเด้
ถ้าเฮาเอานอปลูกนี่2 ปีค่ะ
2 ปีค่ะ
2 ปีค่ะเพิ่นรับประกันเลย ซุ่มที่เพิ่นเฮ็ดมาแล้ว
เพิ่นเพาะหน่อไว้ด้วย
ไปเบิ่งหน่อมัน
รูปบ่ค่ะ เอาหนึ่งสองถ่ายวิดีโอด้วยนะ ลูกใหญ่เนี่ยลูกใหญ่
เอาแสงมาสอน
จันนี้ลูกใหญ่นะคะนายแบบอินทผลัมของเรานะคะ หนุ่มโสด แห่งอำเภอบ้านดุง
ท่านต้องมาลอง
หนุ่มโสดแห่งอำเภอบ้านดุงร้านบ้านดุงการยางนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะนะคะ
อันนี้คือขออนุญาตค่ะ
ถ่ายรวมกันเยอะๆ ถ่ายรวมกันเยอะๆค่ะ
เอาถ่ายถ่ายถ่ายมาถ่ายมาตั้งขาไป
หนึ่งสองถ่ายเป็นวิดีโอด้วยนะคะ จะได้สวย
อย่าลืมมา
ๆ อินทผลัมสวนเพื่อนสวนเพื่อนค่ะ ชื่ออะไรนะคะ
จันทาแอนมีนาการ์เด้น
สวนจันทาแอนมีนาการ์เด้นนะ อยู่
at อุดรธานี
at อุดรธานี
ปีหน้าเราจะเปิดสวนเป็นทางการนะคะ ขอเชิญอีก
ค่ะ
ช่วงนี้ยังไม่พร้อมที่จะเปิดค่ะพอดีอาจจะเปิดรับแบบเพื่อนๆก่อน
กันเองกันเองก่อนนะคะ ปีนี้ก็สถานการณ์ไม่ปกตินะคะ ปีหน้าเราจะเปิดเต็มที่นะคะ
มันเกิดน้อยมันไม่ขู่แค้ว
ปีนี้ของเฮาสิ
ออเดอร์มันไม่ขู่แค้วกันนะคะ ออเดอร์มีแล้วนะคะ ออเดอร์มีแล้ว
ออเดอร์ไม่ทั่ว
ออเดอร์เต็มเต็มแล้วค่ะ
ไม่เพียงพอ
ลงทุนหลายแสนแล้วแม่นบอกค่ะ ธรรมดาค่ะ <laughs> ค่ะ
น้ำไม่ได้จอบ
บ่เอาน้ำบาดาลไหมคะ
น้ำหัว
ตอนแรกเอาน้ำบาดาล
ค่ะนี่ผู้บ่าวผู้บ่าวคักๆเด้อค่ะเออผู้บ่าวคักๆเด้อค่ะ ผู้บ่าวซิงซิงผู้ใดอยากจองก็จองเด้อค่ะนายแบบเฮา
บ่าวเจ้าของฟาร์ม
ผู้บ่าวเจ้าของฟาร์ม
ผู้บ่าวผู้เดียวแหละรุ่นนี้
นอกนั้นเมียยังบ่ตาย
ตอนนั้นเมียมันตายอันนี้เมียมันตายเลย
มันมาหลายคนนี่กูกันลำบากด้วยเดี๋ยวสิว่าเอื้อนกูไป
หน่อย
โอ้ยไม่ต้องตัดเยอะค่ะไม่ต้องพอแล้วพอแล้วค่ะ พอแล้ว
เอาไปกินที่เราตัดไว้เลย อันนี้ไว้สุก
ไว้ให้มันสุก
แจกเบิ่งเนี่ย
จริง ๆ มันก็จะอาทิตย์หน้าค่ะ
ผู้ใดมากก็ตัดหมดเลย
เพราะว่าออเดอร์อาทิตย์หน้ามี
ออเดอร์ก็หลายอยู่ข้างในมันก็เป็นหลายต้นอยู่ค่ะ
แต่ว่ากันออกมาสวยโพด
ปีหน้าคือสิเป็นทุกต้นอยู่ปีนี้เฮาบ่เป็นหลายค่ะ ถ้า คงจะประมาณ 30% ที่เป็น
โอ้ ปลูกบ่ได้
ค่ะ
ได้ค่ะ ได้ ปลูกง่าย
ท่านเขาถ้าต้นยูคาเขาก็
อันนี้
แม่พันธุ์
ต้นพันธุ์ค่ะ ตัวเมีย
ต้นพันธุ์ตัวเมียใช่ไหมคะ
แนะนำให้ปลูก
มันนี่ต้องเอาต้นเกสรตัวปลูกไปใส่บ่
ค่ะ ต่างหาก ถ้าเฮาปลูกต้นสองต้น เฮาก็บ่ต้องไปเสียเวลาปลูกต้นผู้ดอกสำหรับ
ซื้อเอาแม่นบ่ค่ะ
ฉันคิดว่าเนาะ ในคนรู้สึก
แม่นอยู่ค่ะ แม่นค่ะ อันต้นนี้สิขายเท่าไหร่ค่ะ สูงขนาดนี้
2,000 ค่ะ
2,000 บ่ค่ะ
เจ้ามาเอาให้บ่
1,000 ได้บ่ครับ กำลังเว้า
อันเพื่อนอยากได้อยู่ อันลดให้เพื่อนพิเศษได้บ่
นั่น 1,000 ก็พอแล้ว สิไปปลูกไว้ก็เอิ้นไปกิน
2 ปีบางแน่เงามักใหญ่ได้ค่ะ คนอื่นเขาขายถูก ขายแพงกว่าฉัน
สิเอิ้นไปกินนำดอกไว้แล้วมันเป็นหมาก
เอาต้นน้อยเพิ่นสิให้อยู่ 1,000 ค่ะ
เดี๋ยวต้นนี้โลดสิเอานะ
นี่ค่ะ มันเต็มร้อยแล้วเด้
เต็มร้อยแล้วค่ะ